อ้าวสวัสดีครับก็มาเจอกันนะครับ เมื่อกี้ผมโพสต์แจ้งไว้ว่านะครับมีไปเจอนะครับวิดีโอของกรมบัญชีกลาง นะครับอธิบายเรื่องของ อาราคากลางงานก่อสร้างงานทางนะครับแล้วก็เขาก็ยกตัวอย่างเรื่องของการคิดราคา วัสดุจากแหล่งนะครับแล้วก็ไปบอกว่าใช้ราคาพาณิชย์จังหวัดก็ต้องทำความเข้าใจหน่อยนะครับว่างานทางเนี่ยนะครับเราเนี่ย นะครับคำว่าวัสดุจากแหล่งเนี่ยก็คือแหล่งวัสดุธรรมชาตินะครับซึ่งตรงนี้นะครับในอดีตนะครับอาจจะ อาจจะอธิบายไว้นะครับไม่ชัดเจนมากนะครับนะแต่ก็ถือว่าชัดเจนระดับหนึ่งนะเพราะงานทางเนี่ยนะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยเราจะใช้จำนวนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนเยอะนะครับนะครับพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าพาณิชย์จังหวัดคือราคาที่ตัวของอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง เพราะนั้นเนี่ยคือราคาที่ร้านค้านะครับเพราะนั้นเนี่ยโดยหลักนะครับนะของที่เราใช้จำนวนเยอะเนี่ยเราไม่ไปที่ร้านค้านะครับเราก็จะไปแหล่ง นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับประกาศฉบับที่ห้าเนี่ยนะครับก็เขียนไว้ชัด นะครับนะฉบับที่ห้าเนี่ยว่าให้ไปที่แหล่งวัสดุธรรมชาติ นะครับเราก็มาดูหน่อยนะครับผมพาท่านไปดูนะครับนะอันนี้ดูในหลักการนะครับอันนี้ก็ที่ยกมาเนี่ยก็เป็น ตั้งแต่นะครับประกาศฉบับที่สามนะครับนะซึ่งปัจจุบันประกาศที่ฉบับที่สามเนี่ยได้ถูกยกเลิกนะครับแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยฉบับที่ห้าไปแล้วนะครับฉบับที่ห้าก็หน้าตาแบบนี้นะครับมาดูนะ นี่คือประกาศฉบับที่ห้านะครับอันนี้มันเข้าไปยกเลิกประกาศฉบับที่สาม นะครับอันนี้ฉบับที่ห้าแต่นะครับนะเพื่อความเป็นธรรมนะครับไอ้ช่วงที่เขาทำวิดีโอเนี่ยนะครับมันก็ยังอยู่ในช่วงของประกาศฉบับที่สามนะครับนะเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะพาท่านไปดูว่า แม้ว่าจะเป็นช่วงประกาศฉบับที่สามนะครับมันก็เขียนไว้ชัดว่า กรณีที่รายละเอียดการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างในทั้งสามหลักเกณฑ์ มิได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นครับถึงจะใช้ตามนี้ก็คือนะครับถึงจะใช้ราคาพาณิชย์จังหวัดอะไรเป็นต้นนะครับนะนี่คือตัวอย่างนะครับทีนี้นะครับขณะเดียวกันเพื่อกันความสับสนกันความผิดพลาดก็ไปเขียนไว้ในข้อเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการกำหนดราคาและแหล่งวัสดุก่อสร้างนะครับนอกเหนือจากนี้ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์แต่ละหลักเกณฑ์กำหนดนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือขอให้ท่านเข้าใจนะครับอย่างเช่นในงานทางเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดอยู่แล้วว่าวัสดุจากแหล่งก็คือวัสดุจากแหล่งธรรมชาตินะครับนะนะครับวัสดุจากแหล่งตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปดูพาณิชย์จังหวัดนะครับนะ นะครับในอดีตก็มีการถกเถียงกันบ้างระหว่างผู้ตรวจสอบบางจังหวัดนะครับกับตัวของหน่วยงานปฏิบัตินะครับแต่ก็เป็นที่ ชัดเจนมานานแล้วนะครับ ว่ามันหมายถึงวัสดุจากแหล่งธรรมชาตินะครับ อย่างเช่นถ้าเราไปดูหัวข้อหินคลุกเนี่ยนะครับ มันก็จะเขียนชัดเจนนะครับนะนั้นคำว่าวัสดุจากแหล่งตรงนี้ไม่ใช่วัสดุที่พาณิชย์จังหวัด นะครับ ไปสืบมาไม่จำเป็นนะครับ เราต้องการให้มันเป็นธรรมกับผู้รับจ้างนะครับ เพราะนั้นเราก็ไปสืบโดยตรงที่แหล่งวัสดุก่อสร้าง ต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใช้จำนวนมากด้วย ปัจจุบันปัญหานี้ฉบับที่ห้าไม่ได้มีปัญหานะครับ ที่ผมยกขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องยกขึ้นมาเพราะเห็นเป็นวิดีโอที่กรมบัญชีกลางเขาเผยแพร่นะครับเอาโอเคนะครับ พอฉบับที่ห้าไปดูฉบับที่ห้าหน่อยก็เขียนคล้ายๆฉบับที่สามนะครับว่าวัสดุก่อสร้างนะครับนะนะครับ ให้เราต้องไปดูว่าแต่ละหลักเกณฑ์เนี่ยกำหนดไว้อย่างไรนะครับนะแต่ละหลักเกณฑ์กำหนดไว้อย่างไรอ้าวขอโทษนะครับ เมื่อกี้มันอยู่หัวข้อไหนน่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ ในกรณีรายละเอียดการคำนวณราคากลางมิได้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นนี่คือฉบับที่ห้าแล้วนะครับนะครับ ให้ผู้มีหน้าที่กำหนดราคากลางปฏิบัติดังนี้ แล้วก็เขียนไว้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการกำหนดราคาและแหล่งวัสดุก่อสร้างนะครับ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์แต่ละหลักเกณฑ์กำหนดนะครับ ก็คือหลักการที่สำคัญก็คือต้องดูว่าแต่ละหลักเกณฑ์กำหนดอย่างไรนะครับนะอันนี้ก็คือความชัดเจนนะครับอ่ะโอเคนะครับ ดูตรงนี้ครับเพิ่มเติมหน่อย อันนี้เขียนว่ายิ่งชัดนะครับ นี่อยู่ในฉบับที่ห้านะครับ กรณีของวัสดุนะครับนะกรณีวัสดุธรรมชาติดินนะครับหินคลุกลูกรังทรายนะครับนะหินเป็นต้นให้ผู้มีหน้าที่ราคากลางนะครับ จะสืบหรือใช้วัสดุจากแหล่งวัสดุโดยตรง แหล่งวัสดุโดยตรงคือแหล่งวัสดุธรรมชาตินะครับบ่อดินท่าทรายโลโม่นั่นเองนะครับโอเคนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอเราไปดูวิดีโอของกรมบัญชีกลางไอ้ที่เขาบอกว่าตัวของอ่าใช้ราคาจาก ข้อมูลกระทรวงพาณิชย์อันนั้นไม่ถูกต้องนะครับนะเพราะนั้น นะครับผมอธิบายไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวดูวิดีโอกันครับ
กรณีตัวอย่างการคำนวณค่างานต้นทุน งานทรายถมคันทาง จะประกอบไปด้วย ค่าวัสดุจากแหล่ง ซึ่งใช้ราคาที่กระทรวงพาณิชย์เผยแพร่ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไพรซ์ ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อลูกบาศก์เมตร ค่าขนส่งที่ระยะทาง ห้า กิโลเมตร โดยใช้รถบรรทุก สิบ ล้อ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่อำเภอเมือง ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า บาทต่อลิตร จะได้ค่าขนส่ง ยี่สิบจุดสามเก้า บาทต่อลูกบาศก์เมตร รวมค่าขนส่งและค่าวัสดุจะเป็นเงิน สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามเก้า บาทต่อลูกบาศก์เมตร นำส่วนยุบตัวของทรายถมคันทางแนวเก่าที่อยู่ในตารางหมายเหตุ มาคูณผลรวมของค่าขนส่งและค่าวัสดุ จะได้ค่าต้นทุนของการถมคันทางเท่ากับ ห้าร้อยห้าสิบหกจุดสามสี่ บาทต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนของค่าตัดแต่งขั้นบันได ราคากลางค่าดำเนินการและค่าเสื่อมราคา งานดินคันทาง กรณีบดทับที่ราคาน้ำมันเชื้อเพลิง ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า บาท เท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาท และค่าดำเนินการงานดินคันทางบดอัดเท่ากับ สี่สิบสามจุดหกแปด บาท รวมวงเล็บหนึ่ง บวกวงเล็บสอง บวกวงเล็บสาม จะได้ค่างานต้นทุนของงานทรายถมคันทางเท่ากับ หกร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสอง บาทต่อลูกบาศก์เมตร หลังจากที่ได้ค่างานต้นทุนรวมแล้ว เราจะไปดูวิธีการใช้ตาราง Factor F กันนะครับ
อ้าวครับเมื่อกี้ท่านก็ได้ชมไปแล้วนะครับนะก็ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า งานทางนะครับนะงานดินหินทรายนะครับไม่ว่าจะยุค นะครับก่อนที่จะประกาศฉบับที่ห้านะครับก็นั่นก็คือประกาศฉบับที่สามหรือก่อนหน้านั้นก็ตามนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับงานทางเราไม่ได้ไปดูดินหินทรายไม่ได้ไปดูพาณิชย์จังหวัดอยู่แล้วนะครับนะในอดีตก็อย่างที่ผมบอกว่ามีการตรวจสอบที่ผิดพลาดบ้างนะครับมีการตรวจสอบที่ผิดพลาดเพราะบางจังหวัดนะครับตัวของวัสดุนะครับอย่างเช่น หินเนี่ยครับมันอาจจะถูกเป็นพิเศษนะที่พาณิชย์จังหวัดก็ไปสืบมานะครับทำให้ผู้ตรวจสอบเนี่ยเขาก็ไปมองว่าทำไมถึงไม่ใช้ราคาพาณิชย์จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเผื่อท่านถูกตรวจสอบย้อนหลังรวมถึงที่ท่านทำงานมาแล้วนะครับนะครับท่านจะได้มั่นใจว่าท่านทำถูกต้องนะครับก็คือใช้ราคาวัสดุที่แหล่งนะครับซึ่งตามตัวอย่างเมื่อกี้ท่านจะเห็นว่าราคาพาณิชย์จังหวัดก็เป็นราคาที่สูงเพราะเป็นราคาขายหน้าร้านนะครับไม่ใช่ราคาที่แหล่งวัสดุก่อสร้างและต่อให้พาณิชย์จังหวัดจะไปเขียนว่าเป็นราคาที่แหล่งนะครับนะท่านก็ต้องไปสืบเองนะครับท่านจะได้ราคาที่เป็นปัจจุบันเพราะราคาพาณิชย์จังหวัดจังหวัดเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นราคาที่ย้อนหลังนะครับนะแล้วก็ปัจจุบันประกาศฉบับที่ห้านะครับท่านก็ไม่ต้องไปลังเลอะไรนะครับสืบจากแหล่งได้โดยตรงอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้รับจ้างจะได้มีคนมาทำงานนะครับเพราะเขาได้ราคาที่เป็นปัจจุบันเป็นจริงเป็นธรรมโอเคนะครับสวัสดีครับ